ตำรวจบุกทลายปาร์ตี้ยาเคกลางวันแสกๆ รวบวัยรุ่นชายหญิง 35 ราย พร้อมอุปกรณ์การเสพ ตำรวจสภ.บางบัวทองนำกำลังสายตรวจกว่า 30 นาย ปิดล้อมตรวจค้นจับกุมวัยรุ่นรวมกลุ่มปาร์ตี้ยา ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ด้านหลังตลาดบางบัวทองถนนกาญจนาภิเษกพื้นที่จังหวัดนนทบุรี จากการตรวจค้นห้องคาราโอเกะ VIP 1 พบวัยรุ่นชายหญิง 24 คน และยาเสพติดประเภทยาเคจำนวน 3 ห่อ น้ำหนักรวม 4.5 กรัม พร้อมอุปกรณ์การเสพ ส่วนห้องคาราโอเกะ VIP 2 ซึ่งอยู่ติดกัน พบวัยรุ่นชายหญิง 11 คน แต่ไม่พบสารเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวไว้ทั้งหมด และจับกุมนางสาวน้องแสงอายุ 22 ปี นางสาวครามอายุ 20 ปี ชาวไทยใหญ่ ผู้ดูแลร้านนำตัวทั้งหมดพร้อมของกลาง ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทองดำเนินคดี ด้านผู้กำกับสภ.บางบัวทองกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาเปิดห้องคาราโอเกะทั้งสองห้องภายในร้านดังกล่าว เพื่อมั่วสุมเสพยาเสพติด หลังทราบเรื่องได้มีการนำกำลังบุกจับกุมได้ทั้งชายและหญิงรวม 35 คน เบื้องต้นจากการตรวจปัสสาวะพบปัสสาวะเป็นสีม่วง 28 คน นำปัสสาวะส่งตรวจโรงพยาบาลบางบัวทอง เพื่อให้แพทย์ลงความเห็นยืนยันอีกครั้ง ในส่วนการดำเนินคดี หากบุคคลที่มีผลตรวจยืนยันจากโรงพยาบาลว่าพบสารเสพติด จะดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ห้อง VIP 1 จะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดอีก1ข้อหา ส่วนเจ้าของร้านเจ้าหน้าที่เตรียมขอหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรี แจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต และจะเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีให้ปิดร้านเป็นเวลา 5 ปี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอโทษค่ะหนูไม่รู้ว่าเห็นข้างนอก
พี่ถ่ายไปเดี๋ยวผมดู
เกมขังมันขังอย่างนี้อยู่แล้ว ตอนไปผับตอนอยู่ผับขายใช่ปะ